นมัสเต พบกับลุงไม้ร่มรุ้ง
ผมมาอยู่ที่ทางใต้ของ India ที่เมือง Hyderabad มาหลายวันแล้ว วันนี้ผมได้ออกไปที่หอคอยชารามินาถเพื่อเขียนรูป
ความตั้งใจของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีคน India ยื่นมามุงดูลุงไม้ร่มวาดภาพสด แต่และแล้วความตั้งใจของเราก็ต้องเปลี่ยนอย่างกระทันหัน เมื่อมีตำรวจ 2-3 คนเดินเข้ามา เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมในคลิปได้เลยค่ะ
นั่งเขียนตรงนี้เลยดีกว่า ปุ๊ก ลุงจะนั่งเขียนตรงนี้เลยนะ
เรามาถึงที่ไหนคะเนี่ย
วันนี้เราไป นารังกุระนารังกุระเป็นเมืองหนึ่งใน Hyderabad India ใต้ เราไปทำไมรู้ป่ะ จะไป ดู ประตูชารามินาร์
ไม่ใช่จะมานั่งเหรอ ทำอะไรเนี่ย
อ้าวเราไปดูนี่ไงก็ดูแล้วกำลังนั่งดูอยู่ กำลังนั่งดู
อ๋อ drawing
ประตูชารามินาร์อนุสาวรีย์ของมัสยิด ดูแล้ว ศิลปินอดไม่ได้หรอกที่จะเอาอะไรมาเขียนบันทึกกลับ
จากไทยมุงเริ่มเป็น India มุงแล้วนะคะ
ไม่แพ้ไทยมุง ครั้งแรกนั่งเขียนนี่ มันมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นที่สิ่งที่เราเขียน เคยเขียนที่เมืองไทยหลายครั้งต้องเขียนหัวแม่เท้าของคนที่มามอง
<laughs>
แต่นี่กว่าจะเขียนได้เนี่ยต้องโอ้โหต้องรอให้คนหลีกคนหลบเพราะเขียนได้ช้ามาก ต้องร่างเทียนิดเทียนิด
หลบยากด้วยหลบพุงของ India ยากด้วย
<laughs> พวก India ใช่หลบไปได้เลย นี่นะ ก็ใช้น้ำหมึก
เอาภูกันทำไม แตกต่างจังจากที่เคยเห็นนะคะ
ผิดด้วยหรือที่ศิลปินไม่ได้ใช้พู่กัน
อ้า
ใช้นิ้วชี้ใช้อะไรก็ได้หมดแต่นี่ใช้
ว
ต้นข่าที่ในครัวที่นี่แหละมันเป็นต้นข่า แบบโบราณนะต้นข่าเล็กๆวันนี้ไปหักต้นข่าออกมาใช้แทนพู่กัน
ได้มาจากที่ไหนคะเนี่ยอย่าบอกว่าเอามาจาก
เอามาจากนั้นในครัวที่นี่ในครัวที่
อ๋อ
บ้านที่เราพัก
ที่ India เลยนะ
แต่น้ำหมึกออกมาจากเมืองไทยนะ น้ำหมึก India ดิงตัวนี้ใช้ไม่ได้ ลอกน้ำลุงโอ้เขาเขียนว่า waterproof นะ แต่ลอกน้ำ นี่โฆษณาให้เลยว่าอินเดียอิงเนี่ย
เป็นอย่างนี้แหละคือ
ลอกน้ำ
ศิลปินจนสำเร็จค่ะ เริ่มมุงกันเยอะแล้วนะคะ
เนี่ยต้องนั่ง เขามุงเราเราก็ต้องมุงมอง จารมินาร์ จารมินาร์นี่เป็นสถานที่ ของมุสลิมสร้างขึ้นเมื่อ 433 ปีมาแล้วเพื่อ เป็นที่ฝังศพ เป็นที่ฝังศพเขาเรียกมัสยิดของชาวมุสลิม
คือเมือง Hyderabad นี่เป็นเมืองที่มุสลิมอยู่เยอะคือ
เป็นที่ฝังศพของคนคนเดียวของคนรวยของราชากษัตริย์
โอ้โห
ถือว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของ Hyderabad มากตรงนี้ เราก็ต้องนั่งดูเชิดหน้าชูตาตลอดเลยนะคนเขียนก็นั่งเชิดหน้าชูตา
ถ้าไม่เชิดวาดต่อไม่ถูกนะคะ
วาดไปถูก
นี่มาได้ถึงครึ่งทางแล้วยังนี่
ยัง
โอ้โห
เขียนต้อง
อันนี้คือแฟนคลับตัวน้อยนะคะ <laughs> ร้อนก็ร้อนเนาะอยากดูก็อยากดู
ไม่ร้อนนะอากาศดีมากนั่งสบายมาก พื้นก็สะอาด แต่ว่าร้อนก็ร้อนเถอะแต่มันลม อากาศหนาวหนาวไง
ตอนนั้นเวลามันช่วงบ่ายแล้วนะ
ช่วงบ่าย
ฮะ
ไม่ถึงบ่ายเที่ยงประมาณก่อนเที่ยงอย่างนั้นเถอะก่อนเที่ยง
เที่ยง
เนี่ยประตู
บรรยากาศรอบข้างก็ขายของไปนะคะ ร้านรวงอะไรก็ขายไปคนจะเดินก็เดินไปเป็นค่อนข้างอิสระมากจะมุงก็มุงนะคะ
ชารามินา คนจะทำอะไรก็ทำไปเราไม่รู้เราก็หน้าที่ของเราก็ทำนั้นเหมือนกันนี่คือประเทศ India ที่เสรีภาพมากอิสระเสรีภาพมาก เราศิลปินเขียนรูปเนี่ยก็จะทำอะไรได้ล่ะคนอื่น ทำอะไรเขาก็ทำไปแต่เราที่แตกต่างกันจากคน India คือเราไม่ใช่คน India เรื่องของเรื่องมันตรงนี้
สรุปคือศิลปินทำอื่นไม่เป็นนอกจากทำงานศิลปะ
ศิลปะเท่านั้นหายใจตดก็เป็นศิลปะ
<laughs> อันนี้ได้ครึ่งทางแล้วยังคะ
คือต้องค่อยๆมอง ค่อยๆมองเวลาเขาหลบหลีกไม่บัง รูปที่เราเขียนนะ ไม่บังสิ่งที่เราจะเขียนรูปนะเราถึงจะเขียนได้
อันนี้คือมองภาพจริงแล้ววาดเป็น เรื่องของโครงสร้างสถานที่
ใช่
เนาะ
เป็น memory ถ้าจะเอาจากรูปถ่ายก็ได้แต่รูปถ่ายไหนล่ะจะมีเสน่ห์ขลังเท่ากับ งานศิลปะ งานศิลปะเนี่ย
อันนี้เก็บความรู้สึกล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
เก็บความรู้สึกเพราะเรานั่งเขียนรูปเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาต้องพิจารณาตาเห็นตามที่ตาเห็นและความรู้สึกแต่ละเส้นแต่ละสายสิ่งที่ปลูกสร้างนั้น แล้วเราใจต้องเป็นหนึ่งนะไม่ได้วอกแวกหวั่นไหวละอายหรือยังไงยังไงตัวนั้นไม่มีเลย จิตจะสงบมากขณะที่เขียนรูปเนี่ย
สงบใช่ไหมแต่ละเส้นที่ลากนี่มีที่แบบมั่วไหม
ไม่มี มั่วไม่ได้ศิลปะ
แต่บางทียึกยักยึกยักเหมือนกับ
อ๋อนั้นเขาเรียกไม่ใช่มั่ว มันจะเป็นไปตาม ที่เราไปเห็น ที่เราเห็นแต่เราเขียนได้เท่ากับที่เท่าที่เราเห็นไม่ได้เลยแต่ความรู้สึกมันจะได้กับที่เราเห็น
ค่ะ
ความรู้สึกมันจะได้กับสิ่งที่เราเห็นกับเราบวกกัน กับความรู้สึกของเรา
India มุงเริ่มเยอะขึ้นแล้วค่ะ
นี่แหละการ ทำงาน ตามหน้าที่ อย่างที่พระท่านพุทธทาสบอก นี่เป็นสิ่งที่
อ้าว
อิสระเสรี
คนนี้เขาตะกิดทำไม
ประชาธิปไตยเราไม่รู้ว่าอะไร
คนนำพาเราตะกิดพี่แล้วนะ
สกิดก็สกิดไป
เกิดอะไรขึ้น
เราใจ
ใครมา
คือใจมันนิ่งไง
โอ้นายตำรวจ
แต่ตอนนี้ ตำรวจมาแล้ว มีพวกเราบอกให้รู้เองว่าตำรวจมา
เขาว่ายังไง
ตำรวจจะมาอย่างไงเขาก็มา เราก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ได้สะทกสะท้านหวั่นไหวไม่ได้ ตกอกตกใจไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำผิดอะไรศิลปินทำงานของตัว
Here people, huh? You can't do anything here. Huh? Today, okay? You come
Just
next year, good day. Huh? Picture. You want to take picture? That's it only. Okay? Okay, thank you.
วันนี้วันที่ไหน
Okay, don't disturb, don't disturb. Please, please, please. That's it. No, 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 no. This not this side. After 2 o'clock.
เขาพูดว่าอะไรบ้างคะเนี่ย
ตำรวจบอกว่า ปานาเขียนตรงนี้ไม่ได้เพราะวันนี้พอดีกับวันที่เรามากับเวลาที่เรามากับวินาทีที่เราอยู่ตรงนั้นนะ มันเป็นเวลาของมุสลิมของคนมุสลิมเข้าไปละหมาดกันเพราะคนมุสลิมจะเดินเป็นแถวเข้าไปละหมาดในสถานที่ที่ชาวมุสลิมสร้างขึ้นมาเมื่อ 433 ปีมาแล้วนี่แหละ
อื
ที่เราเรียกว่าชารามีนาตำรวจเขาบอกว่าจะมาเขียนใหม่ได้3
ม
โมงไปแล้วบ่าย 3 โมงไปแล้ว
อ๋อเขาต้องทำสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนอย่างนี้ ค่ะสุดท้ายก็จับมือกันนะคะ
แต่ รู้สึกว่าตำรวจคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา เราได้รู้สึกชัดเลย
คือความสูงใช่ไหม
รู้สึกว่าดีใจที่เจอเขา ถ้าพูดเป็นพระเอกก็ยิ่งกว่าพระเอกแต่นี้เราเรียกว่าเป็นพระเจ้ามากกว่า คุณเป็นพระเจ้ามากกว่า เพราะหน้าตาเขายกให้เลยมีแววตาที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เนี่ยดูที่เขาจับมือกับเรานะเขาสั่นเต็มอกเต็มใจเต็มที่ เรารู้ได้ในความรู้สึก